สองลีกใหญ่ว้าวุ่นครับ ชัชชุอร พรพรรณโด่งดังแย่งซีน เกาหลีญี่ปุ่นยกเป็นความหวังของเอเชียผงาดทีมยอดเยี่ยมสามครั้งติดต่อกันครับ โอ้โห เรียกว่าอันดับก็พุ่งทีมยอดเยี่ยมก็ติดถึงสามครั้งติดต่อกันสำหรับสาวไทยครับทำเอาทั้งเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยยกให้เป็นความหวังเอเชียกันเลยทีเดียว ซึ่งมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย เอส ที Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง เอส ที Premium Shop เลยนะ
เรียกว่าเป็นกระแสที่ฮอตและก็ฮิตกันมากๆสำหรับช่วงนี้ครับ ซึ่งแอดเนี่ยมาเริ่มต้นกันที่ลีกของญี่ปุ่นกับความร้อนแรงของสาวไทยเราครับ หนึ่งในนั้นก็น่าจะหนีไม่พ้นชัชชุอร โมกศรีครับ หลังจากโชว์ฟอร์มสุดปัง เหมาคนเดียวถึงหกสถิติยอดเยี่ยมในศึกวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสองนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะหาใครมาเทียบชัชชุอรยากมาก เพราะว่าฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวหลังจากการแข่งขันวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสองจบลงในนัดสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิตอเรียฮิเมจิครับ ทีมดังในศึกวอลเลย์บอลต้นสกัดของชัชชุอรตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนล้มได้นะครับ รั้งอันดับหนึ่งของตาราง ด้วยสถิติไร้พ่ายและก็ไม่เคยเสียเซตเลย ฟังไม่ผิดครับ ตอนนี้วิกตอเรียฮิเมจิยังไม่เสียเซตและก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับ แล้วชัชชุอรเนี่ยทำแต้มทะลุหนึ่งร้อยแต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ผลงานส่วนตัวที่เป็นประจักษ์ในลีกญี่ปุ่นมากๆที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งชัชชุอรเนี่ยติดท็อป สิบ ถึงหกสถิติของลีกญี่ปุ่นเลยนะครับ กับดิวิชั่นสอง ซึ่งก็ประกอบไปด้วยอันดับสองการทำคะแนนสูงสุดที่เจ้าตัวเนี่ยทำไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คะแนน และก็อันดับหนึ่งการบล็อกยอดเยี่ยมครับ ที่ทำแต้มจากการบล็อกเนี่ยได้ถึง สามสิบสอง แต้ม เยอะมากนะครับ สามสิบสอง แต้มเนี่ย และอีกสถิติหนึ่งก็เป็นอันดับหนึ่งอัตราการบล็อกสูงสุดที่ทำได้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า คะแนนต่อเซต และก็ยังมีอีกครับ ยังมีอันดับสองอัตราการตัดสินใจโจมตีสูงสุดที่ทำได้ สี่จุดสี่หนึ่ง แต้มต่อเซต แล้วก็ยังมีอีกครับ อันดับสาม ผู้เล่นที่ทำแต้มจากเกมรุกสูงสุดทำไป หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้ม ในฐานะเกมรุกครับ ก็คือยกขึ้นมาแล้วฟาดเป็นแต้มเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้มนะครับ แล้วอีกสถิติหนึ่งครับ ติดอันดับหก อัตราการเล่นเกมรุกสูงสุดที่ทำได้ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับชัชชุอร โมกศรี เกมรุกก็ถือว่าค่อนข้างชัวร์เลย อันดับหก ของลีกในดิวิชั่นสอง ฟอร์มการเล่นเนี่ยยอดเยี่ยมมากสำหรับชัชชุอรนะครับ โดยเฉพาะการแข่งขันในถ้วยจักรพรรดิเนี่ยล้มทีมอันดับสาม จากดิวิชั่นหนึ่งของญี่ปุ่นได้สำหรับฮิเมจิ ก็ถือว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์ และก็ปีหน้าน่าจะไต่อันดับขึ้นมาเล่นดิวิชั่นหนึ่งได้นะครับ ฮิเมจิไม่ใช่งานยากเลยเพราะว่า ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเป็นถึงระดับทีมชาติญี่ปุ่นทั้งนั้นครับยิ่งมีชัชชุอรเข้าไปเสริมด้วยอีกก็ยิ่งทำให้แข็งแกร่งขึ้นมากๆเห็นและภูมิใจครับที่สาวไทยของเราพังงาดไปถึงระดับเอเชียแล้วก็เอเชียเนี่ยให้การยอมรับส่วนในดิวิชั่นหนึ่งก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับทางอัจฉราพรหัตถยาพิมพิชยาล่าสุดเนี่ยก็ติดท็อปสิบสถิติยอดเยี่ยมดิวิชั่นหนึ่งวีลีกญี่ปุ่นมีสาวไทยเราติดท็อปสิบสถิติยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับซึ่งในดิวิชั่นหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยมีสาวไทยเราไปเล่นทั้งหมดหกคนครับมีทั้งอัจฉราพรวิมลรัตน์ทัดดาวหัตถยาพิมพิชยาและก็ชิตตพรแต่ละคนก็อยู่ต่างสโมสรกันครับโดยหลังจบแมตช์สุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีสามสาวไทยอย่างอัจฉราพรหัตถยาและก็พิมพิชยาครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนทะยานขึ้นมาติดท็อปสิบสถิติยอดเยี่ยมของวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นหนึ่งปาดหน้าสตาร์ญี่ปุ่นหลายๆคนเลยครับซึ่งคนที่อันดับพุ่งสูงสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพิมพิชยาแหละครับที่ดูอันดับที่สี่กับการทำคะแนนรวมสูงสุดพิมพิชยาทำไปสองร้อยเจ็ดคะแนนนะครับโอ้โหคนเดียวทะลุสองร้อยแต้มครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเจ้าตัวเนี่ยทำไปสามร้อยเจ็ดสิบกว่าแต้มสำหรับพิมพิชยานะครับส่วนฤดูกาลนี้ก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะครับทำไปสองร้อยเจ็ดคะแนนแล้วและอีกสถิติหนึ่งครับก็เป็นอันดับสามการทำแต้มจากเกมรุกสูงสุดทำไปทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครั้งส่วนอีกสถิติหนึ่งก็เป็นอันดับสิบอัตราการตัดสินใจโจมตีสูงสุดทำได้ สามจุดเก้าสอง ต่อเซตนี่ก็เป็นสถิติทั้งหมดของพิมพิชยาครับที่ติดท็อปสิบในลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งครับก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับคืออัจฉราพรคงยศซึ่งคว้าแชมป์ถ้วยจักรพรรดิไปหมาดๆนะครับเป็นคนไทยที่คว้าแชมป์ได้แบบเป็นคนไทยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมญี่ปุ่นให้การยอมรับและก็คว้าแชมป์ในประเทศญี่ปุ่นได้โดยอัจฉราพรเนี่ยติดอันดับหกการบล็อกยอดเยี่ยมครับบล็อกได้ยี่สิบสามคะแนนน้อยกว่าชโจนนะแต่ว่าดิวิชั่นหนึ่งกับดิวิชั่นสองเนี่ยความเคี่ยวก็น่าจะต่างกันนะครับและอีกสถิติหนึ่งก็เป็นอันดับเก้าการบล็อกสูงสุดต่อเซตอัจฉราพรเนี่ยทำได้ ศูนย์จุดห้าเก้า ต่อเซตเลยนะครับแล้วอีกสถิติหนึ่งสถิติสุดท้ายก็เป็นอันดับสี่การเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะครับทำได้เก้าคะแนนหัตถยาบำรุงสุขครับก็มีหนึ่งสถิตินะที่ติดยอดเยี่ยมเหมือนกันก็เป็นอันดับเก้าอัตราการบุกสำเร็จสูงสุดมีอัตราการบุกสำเร็จสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หัตถยาบำรุงสุขนะครับก็เป็นสามสาวไทยเราที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในลีกของดิวิชั่นหนึ่งญี่ปุ่นส่วนดิวิชั่นสองเนี่ยจะจวนเหมาเรียบเก็บเรียบครับคนเดียวติดถึงหกสถิติฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับตอนนี้ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับก็เป็นฝั่งของลีกเกาหลีตอนนี้ความโด่งดังก็คงหนีไม่พ้นพรพรรณเหมือนกันนะครับเรียกว่าเลิศเกินหน้าเกินตาเพราะว่าล่าสุดโชว์ฟอร์มสุดสะเดาครับพังงาดหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกเกาหลีรอบที่สามติดต่อกันอีกแล้วนะครับโดยหลังจบเกมโค้ชวีลีกเกาหลีรอบที่สามเนี่ยซึ่ง IBK ต้นสังกัดของพรพรรณก็ได้โชว์ผลงานอย่างร้อนแรงครับแข่งหกนัดชนะห้าแพ้หนึ่งมีทั้งหมดยี่สิบแปดคะแนนรั้งอันดับสี่ของตารางอยู่ในตอนนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยพรพรรณก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรอบที่สามในตำแหน่งเซตเตอร์ครับร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างน้อยสองคนอย่างอเบอร์ครอมบีและก็ชินยองคยองที่เป็นตัวรับอิสระและก็บีหลังหัวเสาโดยเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รอบที่สามเนี่ยส่วนใหญ่ก็หน้าเดิมๆครับเพราะว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีทั้งหัวเสาเนี่ยเป็นคิมยอนคยองและก็คังโซวีส่วนบีหลังเนี่ยเป็นอเบอร์ครอมบีคนเดียวเลยครับแล้วก็บอลเร็วเป็นยางไฮโยจินและก็แบยูนาส่วนเซตเตอร์เนี่ยเป็นพรพรรณครับแล้วก็ตัวรับอิสระเป็นชินยองคยองจาก IBK เหมือนกันครับเรียกว่าพรพรรณเนี่ยเป็นผู้เล่นไทยที่ฮอตที่สุดแล้วในเวลานี้นะครับเพราะเธอเป็นคนเดียวจริงๆที่มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมถึงสามครั้งซ้อนสามครั้งติดต่อกันในฐานะตัวเซตแล้วหลังเกมล่าสุดเนี่ยก็มีเสียงชื่นชมจากสื่อเกาหลีเยอะมากๆครับหลายๆสื่อก็ยังไม่เชื่อสายตานะกับฟอร์มการเล่นของตัวเซตที่สามารถทำได้ถึงสามสิบหกแต้มเพราะว่านี่คือตัวเซตนะครับเกาหลีแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยแล้วที่ฮอตไปกว่านั้นก็คือสองตัวเซตชาวเกาหลีของทีม IBK เนี่ยถึงกับขอซานตาคลอสเลยให้มีการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบพรพรรณโดยเกมดังกล่าวเนี่ยก็มีคนสังเกตเห็นว่าอีโซกาและก็คิมยุนวูสองเซตเตอร์ของทีม IBK ครับได้ติดกิฟต์แต่งตัวคล้ายกับพรพรรณซึ่งล่าสุดพรพรรณก็ได้ออกมาเฉลยสาเหตุที่สองเซตเตอร์ชาวเกาหลีใต้ทำไมถึงแต่งตัวเหมือนเธอครับนั่นก็เป็นว่าเพื่อเพิ่มโอกาสให้คำอวยพรเป็นความจริงมากยิ่งขึ้นครับซึ่งพรพรรณก็ได้ออกมาบอกว่าผู้เล่นเกาหลีเนี่ยมาบอกว่าจะขอกับซานตาคลอสในวันคริสต์มาสให้ประสบความสำเร็จและก็ขอให้เซตได้แบบพรพรรณอยากเป็นเซตเตอร์แบบนี้เขาก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คล้ายพรพรรณมากที่สุดและก็เพื่อให้พรนั้นประสบความสำเร็จนี่แหละครับโอ้โหนี่ก็คืออิทธิพลของสาวไทยเราก็คือพรพรรณนั่นแหละครับเก่งขนาดที่ว่าเกาหลียกให้เป็นไอดอลและก็ถึงขั้นแต่งตัวเหมือนเลยเพื่อที่จะขอพรซานตาคลอสให้ฟอร์มการเล่นเก่งๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับสาวไทยเราเนี่ยยิ่งคลิปของบอยวันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีแล้วในตอนนี้นะครับส่วนตารางคะแนนเนี่ยฮุนไดฮิลสเตรทก็เป็นอันดับหนึ่งของตารางอยู่ครับแข่งสิบแปดชนะสิบสามแพ้ห้ามีสี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนอันดับสองก็เป็นพิงค์สไปเดอร์ครับมีสามสิบเก้าคะแนนอันดับสามเจสคาวเทคอันดับสี่เนี่ย IBK ครับอันดับห้าเรสปาร์คอันดับหกไฮพาร์และก็อันดับเจ็ดเปเปอร์ครับมีเจ็ดคะแนนส่วนต้นสังกัดของโมเมเนี่ยมีสิบหกคะแนนอันดับหกส่วนวิภาวีเป็นอันดับหนึ่งครับมีสี่สิบเอ็ดคะแนนเยอะที่สุดเลยครับตอนนี้และอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นเรื่องราวที่สื่อของเกาหลีได้ออกมาวิเคราะห์โควต้าเอเชียก็ได้ออกมาพาดหัวตัวใหญ่ถึงโควต้าเอเชียครับบอกว่าผู้เล่นไทยและก็ผู้เล่นอินโดนีเซียเนี่ยสะเทือนวงการของวอลเลย์บอลลีกเกาหลีและก็สร้างกระแสในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เป็นอย่างดีโดยในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าพรพรรณวิภาวีธนัชชาเมกาวาตีฟิลิปและก็โทเลนาดา นี่คือชื่อของผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เล่นในเกมวอลเลย์บอลหญิงวีลีกในฤดูกาลนี้ พวกเขากำลังเขย่าวงการวอลเลย์บอลหญิงด้วยการแสดงทักษะที่เอาชนะผู้เล่นในประเทศเกาหลี และก็ผู้เล่นต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวเอเชีย ทั้งพรพรรณวิภาวีและก็ธนัชชามาจากประเทศไทย เมกาวาตีมาจากอินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิป และก็โทเรนาดามาจากฟิลิปปินส์ ซึ่งเขาก็ยังบอกครับบอกว่าผู้เล่นชาวเอเชียหลายตำแหน่งได้รับความนิยมอย่างมาก จนทำให้เกมเนี่ยสั่นสะเทือน โดยเฉพาะพรพรรณและก็เมกาวาตีเซตเตอร์ของเอเชีย เซตเตอร์ชาวไทยของเอเชียได้รับความนิยมจากแฟนๆเกาหลี ผู้เล่นทั้งสองคนนี้ยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นในเกม วีลีกออลสตาร์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของพวกเขาในฐานะผู้เล่นเอเชีย พรพรรณตัวเซตจากประเทศไทย โค้ชและเพื่อนร่วมทีมต่างยกย่องเขาเป็นเซตที่เก่งที่สุดในบรรดา เจ็ด ทีมของลีก IBK ได้เลือกพรพรรณเป็นตัวเลือกแรกในฐานะเซตเตอร์จากประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดของเอเชียการประเมินของพรพรรณนั้นได้รับการยืนยันจากคำพูดของโค้ชคิมโมซอน บอกว่าพรพรรณเป็นตัวเซตที่เก่งที่สุดในบรรดา เจ็ด ทีม เขาเป็นตัวเซตหมายเลขหนึ่งในตอนนี้ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างอาเบอร์ครอมบียังกล่าวชื่นชมพรพรรณว่าพรพรรณเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทั้งการเซตการสกัดกั้นการป้องกัน เขาเป็นตัวเซตที่เก่งที่สุดที่ฉันเคยเล่นด้วยนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นสื่อของเกาหลีที่ได้ออกมาพูดถึงโควต้าเอเชียครับ ก็พูดถึงหลายคนแหละพูดถึงทุกคนเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงคนไทยชาวไทยเราครับ รวมถึงดังได้พูดถึงวิภาวีธนัชชาด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าผู้เล่นคนอื่นที่แสดงศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย ได้แก่วิภาวีและก็ธนัชชา พวกเขาได้มีบทบาทสำคัญในการเป็นรากฐานสำหรับชัยชนะของทีม โดยการโจมตีแบบเปิดที่แม่นยำ และการป้องกันที่มีสมาธิสูงในช่วงเวลาที่วิกฤตนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือเกาหลีเลยครับที่ได้ออกมาชื่นชมสาวไทยเราเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่ทำลีกเกาหลีเนี่ยยอมรับทั้งประเทศแฟนเกาหลียอมรับทั้งประเทศเลยครับ รวมถึงในญี่ปุ่นด้วยชื่นชมกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องส่งกำลังใจและก็ให้กำลังใจผู้เล่นไทยของเราครับ เล่นที่ต่างแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเสมอครับ การที่โชว์ฟอร์มได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ หากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับ สามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับ พิเศษเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น และก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา ห้าสิบเก้า บาท และยังไม่พอครับ ยังมีบริการ Netflix ราคาถูกเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท พิเศษอีกครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ย เขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับ รับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีก ห้า วัน หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับ หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลย โปรแกรมต่อไปเนี่ย IBK จะพบกับฮุนไดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็เป็นไฮพาร์ทพบกับเจสคาวเทคตัวสกัดของโมเมครับ รอตามรอเชียร์กันได้เลย เอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ